สไตล์บอนไซมะพร้าวของผมนะครับ ผมจะชอบ โชว์กะลานะไม่ยกรากสูงนะ โชว์กะลาโชว์ลำต้นนะครับ เพราะ ผมยังไม่ชำนาญในเรื่องของ ยกรากสูงๆนะ เพราะยกทีไรนี่ ตายไป เป็น10ต้นแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับ บุญส่ง ไลฟ์สไตล์เช่นเคยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ มาที่บอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC เพื่อนๆพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้กันเสมอมานะครับ ก็ บุญส่งไลฟ์สไตล์ก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ มากรีด ยอดบอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ วันนี้เป็นมะพร้าวไฟนะครับมะพร้าวไฟสีส้มนะครับ วันนี้ จะมากรีด สามต้นครับสามต้น นะครับ ก็ วางเว้นการกรีดมา เป็นอาทิตย์แล้วนะครับทำให้ตอนนี้ก็ ก้านเขาเริ่มยาวนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย ทำให้มันสั้นในทีหลังเนาะโอเคไปรับชมกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นต้นแรกนะที่จะกรีดในวันนี้นะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ทั้ง เก่าทั้งใหม่นะครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ กด Subscribe นะครับ ก็ รบกวนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ เราจะกรีด ในลักษณะนี้นะครับ ในนี้มันจะติดก้านนี้เนาะเราก็ ค่อยๆดึงมันออกมา ค่อยๆกรีด นี่ก็กรีดทั้งสองด้าน นี่ต้องค่อยๆสะกิด สะกิดสะกิด นะครับ อย่าให้ถึง พยายามอย่าให้โดนต้น ก้านในนะ อย่าให้โดนกาบใน ค่อยๆกรีดไป ไม่งั้นกาบในเขาจะเป็นรอย ดึงแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา ต่อไปก็จะเป็น ทางยอดเนาะ ทางยอด ทางยอดก็จะไม่ได้เอาลงสุดนะครับเอาไว้ประมาณนี้ อันนี้ <laughs> เป็นดินนะครับดิน ไม่ใช่เพี้ยไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่แมลงอะไรนะเป็นดิน ดินที่ ล้าง กระถางล้างอะไรพวกนี้ไปโดน โอเคเดี๋ยวอนาคตตัวนี้ก็ต้องเอาออกนะ เดี๋ยวตอนนี้เรากรีดยอดไว้ก่อน โอเคตัวแรก ก็เสร็จครับ นี่ก็มัดไว้ก่อน มัดไปลักษณะนี้ก่อน ต่อไปต้นที่สอง ต้นนี้ก็เหมือนกันนะอายุเท่ากัน มาชุดเดียวกัน มีดก็ต้องคมนิดนึงครับ ไม่นิดแหละคมมากๆนะครับ ถ้าไม่คมเนี่ย มันจะ กรีดไม่เข้า นะ กรีดไม่เรียบนะแผลของเขาจะไม่เรียบ ต้องใช้มีดคมๆ แล้วก็ ที่ต้องใช้มีดสั้นๆอย่างนี้นะครับ เพราะเวลาที่เรากรีด ด้านในเนี่ย นะด้านในเนี่ย ไอ ใบมีดเนี่ยจะไม่โดนกาบโดนกาบด้านนอกนะ เรากรีดอย่างเงี้ย นะจนใบมีดก็จะไม่โดนนี่นะถ้าเราไปใช้มีดยาวนะ บางทีมันโดนกาบนอกนะ แต่ท่านที่ชำนาญแล้ว ก็ เห็นหลายๆท่านนะก็ยังใช้มีดยาวนะก็พอเขาชำนาญเนาะ สำหรับผมก็ยังเป็นมือใหม่ มือใหม่หัดขับนะ มือใหม่หัดเลี้ยงบอนไซนะครับ มะพร้าวนะ เลี้ยงหัดทำนะครับ อย่าพยายามให้มันโดนด้านในครับ ตัวนี้เอาออกด้วยนะครับ ไปก็ ยอด จะไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เราจะไม่ออกหมดนะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ มัดไว้เหมือนเดิม กันยอดล้มนะครับถ้าเราไม่มัดเนี่ย ยอดมันจะล้มมาด้านนอก ทำให้เสียทรง โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ต้นนี้จะยาวหน่อยนะครับ ต้นนี้จะยาวหน่อย ยาว ก้านยาวนะครับ ก็ เดี๋ยวอนาคตก็คง ทำให้มันสั้นนะครับ โดยการ เขียงนะ เลี้ยงให้โตคนนี้ก่อนนะครับโตคนนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะติดก้านนี้นะครับเราก็ค่อยๆดึงออกมา ค่อยๆใช้ปลายมีดสะกิดสะกิด มันจะสูงไปนิด สไตล์บอนไซมะพร้าวของผมนะครับผมจะชอบ โชว์กะลานะไม่ยกรากสูงนะ โชว์กะลาโชว์ลำต้นนะครับ เพราะ ผมยังไม่ชำนาญในเรื่องของยกรากสูงๆนะ เพราะยกทีไรนี่ ตายไป เป็น10 ต้นแล้วนะครับ ก็พยายามศึกษาอยู่นะครับพยายามศึกษาอยู่ จากอาจารย์หลายๆท่านหลายๆชาแนล อันนี้ก็จะขีดยอดลงแล้วนะครับ นี่เราจะไม่ลงสุด ในยอดเขาจะล้ม ประมาณนี้พอนะครับ ก็ มัดไปเหมือนเดิมนะครับมัดไปเหมือนเดิม โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการกรีดยอด 3 ต้นนะครับมะพร้าวไฟเนาะถ้าบ้านผมก็เรียกมะพร้าวไฟนะครับ มะพร้าวก้านส้มนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ มาดูยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ